นี่หาข้อมูลเรื่องยาป้ายอยู่นะ
ค่ะ
เพราะข่าวนี้เนี่ย เขาบอกว่าเขาโดนป้ายยา
อืม
ป้ายยาในที่นี้ความหมายสมัยใหม่ป้ายยาก็คือบอกพิกัดของดีของเด็ดนะต้องป้ายยาพี่ฝันหน่อยนะพี่ฝันจะไปซื้อผลไม้ที่นนทบุรีแต่พ่อค้าขายผลไม้บอกตัวเองโดนป้ายยา
อา อา อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วอีท่าไหนไม่รู้ยื่นเงินให้เขาไปแต่เขาไม่ได้เอาผลไม้ไปด้วยนะ
ค่ะ
แต่ก็จะบอกว่าป้ายยาเนี่ยจริงๆมันไม่มี
ไม่มีนะอืม
ก็หากันเขาก็บอกไอ้กรณีป้ายยาหรือที่บอกว่าเอายาสลบไปวางหน้าตะแกรงแอร์นั่งแท็กซี่อะไรน่ะ
แล้วเราก็เบลอๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาบอกไม่มีถ้ามีหมอวิสัญญีหมอดมยาสลบตกงานหมดแล้วผิวหนังคนเราหนาตั้ง3ชั้นกว่ามันจะป้ายเข้าไปแล้วเบอร์แต่เกิดอะไรขึ้นกับพ่อค้าผลไม้คนนี้เขาบอกตัวเขาไม่รู้แต่เขาคิดว่าเขาโดนป้ายยาเอาไปดูกันหน่อย
ค่ะ
ป้ายตรงไหนอ่ะ
ช่วงกอดคอไหม
เดี๋ยววนอีกทีก็ได้นะเดี๋ยวเล่าไปด้วยนะนี่นะแล้วเดี๋ยวช่วยกันดูหน่อยนะมีจังหวะที่มันสัมผัสตัวไหมนะเดินเข้ามานะ เดินเข้ามา หยิบอะไรสักอย่าง โดนไหมโดนคอไหมโดนคอไหม
อืม
ก็ชี้เนาะชี้
ก็ดูเฉียดๆนะถ้ามุมนี้ นี่เหรอที่มือเหรอ
ไม่อันนี้ตอนไปรับเงิน
อ๋อ
ก็ไม่เห็นจะโดน
แต่ถ้าเกิดสมมติถ้าพลาดนะถ้าป้ายยาแล้วมีผลจริงอ่ะมันจะออกฤทธิ์เร็วขนาดนี้เลยเหรอ เพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยแป๊บเดียวไม่กี่วินาทีอ่ะป้ายปุ๊บยื่นเงินเลยเหรอหรอไง
โอ้ ถ้ามันป้ายจริงก็ไปหาแบบไปร้านทองไม่ดีกว่าเหรอแล้วไปป้ายบอกเฮ้ยขอทองทั้งถาดงั้นน่ะ จะไปป้ายไข่ผลไม้ทำไมอ่ะ
อืม ค่ะ
อันเนี้ยเรื่องของเรื่องก็คือ เหมือนกับพฤติกรรมนะที่พ่อค้ารถผลไม้เล่าให้ฟังอ่ะเขาเอามาโพสต์ไว้ในโซเชียลเนี่ยเขาบอกมิจฉาชีพอายุดูสักประมาณ 40-50 ปีเนี่ยนะแต่งกายเสื้อยืดเกงยีนรองเท้าผ้าใบถือแฟ้มอะไรมาสักอย่างหนึ่ง เหมือนมาหลอกสั่งผลไม้เยอะๆมีแตงโมมีฝรั่งแช่บ๊วยมีสับปะรดรวมๆสัก 300จู่ๆพ่อค้าบอกผมมีอาการเหมือนกับสติหลุดเลยอ่ะส่งเงินของตัวเองให้มิจฉาชีพไป600ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยและเขาเดินไปนะผลไม้เขายังไม่เอาไปเลยรู้ป่ะเขาเอาไปแต่เงิน
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลบางรักน้อยอำเภอเมืองนนทบุรีคุณผู้ชมแล้วเขาก็นำมาโพสต์เตือนภัยเพราะเขาอยากให้คนที่ขายของเหมือนกันเนี่ย เพิ่มความระมัดระวังไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเพราะยุคนี้หากินก็ลำบากอยู่แล้วลูกค้าดูสิ
ค่ะ
เงียบเหมือนป่าช้าเลยอ่ะ
อืม
คนก็ไม่ค่อยจะมีเดินอยู่แล้วยังมาเจอหลอกไป600แบบนี้อีกอ้าวฟังเสียงหน่อย
เขาหายไปทีนึงเขากลับมาอีกเขากำเท้าวิ่งไปอย่างเงี้ย เขาก็วิ่งมาผมเลยเนี่ยเขาก็เดินกลับมาเขามาอยู่ข้างหลังถามว่าโดนป้ายไหม ก็ไม่ได้ว่าเชื่อนะพี่นะแต่ก็ไม่นี่หรอกพี่ก็ว่า มันแบบมันมาพูดอยู่ข้างหลังแล้ว
600 600อะไร
600 600เงี้ยผมก็มานั่งนับตังค์ให้เขา ไปเลยรถคันขาวไปเนี่ย พอมีรถคันขาวไปผมก็หล่นผมรู้สติแล้วผมก็ขี่รถพ่วงเนี่ยตามไปเลย
เออเนาะ มันก็เป็นอย่างนี้เนาะนับดีๆนับเงินให้เขาไปเลย
เขาบอก600 600ผมก็มานับเงินแล้วก็หยิบไปให้เขาเลย600 บาท
หรือเขาเล่นว่าไอ้นี่หรือเปล่ายื่นแบงค์พันให้ตอนแรกแล้วต้องทอนหรือเปล่าแต่ถึงกระนั้นก็ตามค่าผลไม้มัน300อ่ะ
อืม อืม
ก็น่าคิดนะ
ค่ะ
ดังนั้นนอกจากเตือนเรื่องเราระวังใครมาโดนตัวเราก็ต้องระวังเรื่องสติด้วยเนาะ ให้สติประคองเอาไว้อันนี้เป็นตอนไปขอวงจรปิดเขาเนาะคลินิกนี้เขาติดพอดีนะ เจ้าหน้าที่คลินิกเวชกรรมเนี้ยเขาบอกตอนเนี้ยแถวเนี้ยมีคนที่ขายของเนี่ยโดนกันเยอะ
ค่ะ
บางครั้งก็มาขอแลกเงินสดก็บอก หรือแบบเดี๋ยวขอโอนเงินคืนให้ไหมอะไรเงี้ย แบบเอาตังเงินสดมาก่อนเงี้ยนึกออกไหมแล้วเดี๋ยวจะโอนเงินคืนให้แล้วไม่โอนเงินให้เขาเงี้ยก็มี
ก็นั่งทำกับข้าวไปพี่นะก็ไม่สนใจไงทีนี้
หรือนะคะขายช่วงเนี้ย เดี๋ยวมันจะขายดีขึ้นนะผ่านมิถุนายนมาแล้วมิถุนายนมันลำบากนะเดี๋ยวต่อไปคิดว่าน่าจะดีขึ้น พี่ช่วยเขาหน่อยสิ
ฮะทำไมอ่ะ
ฝรั่งแช่บ๊วยสักลูกสิ
เอาชอบเลยนะ
เอาบอกเขาสิ
เอาเดี๋ยวไปอุดหนุนอยู่ที่ไหนนะ
ค่ารถไม่น่าจะบอกค่าฝรั่งเรา
นนทบุรีเพราะว่าก็เห็นใจอยู่ๆต้องมาเสียเงิน600 บาทโดยใช่เหตุนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ